ครับ
พอกันดีคือเขาหน้าไฟสี
คือเก่าคือเดิม
ให้หนาให้ตาใส่มาครับนี่
ไป หา บ่แม่นไปรักษาตัวนะครับ
<laughs>
เขาว่าให้ห่างกันก็เลยอย่าห่างไปกับไปเมื่อบ้านไปต่างจังหวัดมา
ครับผมนี่ครับพอไอ้พอกันคือเขาเนาะไอ้ห้ามหน่อยเนาะ
ครับ ครับลมมาคือเก่าลมมาคือเก่า
ไอ้มือนี้เขาเสียยังครับ
ก็สิหาปลาคือเก่านี่แหละ
หาปลาหา ไอ้สู้กันกินเนาะ
ครับแนวอยู่แนวกินมันสิคือบ่
เอ้ยครับพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้เพนว่าน้ำเหนือมาฮอดเพิ่นว่า
ครับผมนี่ครับพี่น้องลุ้นกันครับว่าที่
ครับ
คือมาไอ้ห้ามเนาะ
ครับครับ
เอาครับ
โอ้เจอหน้าเจอตากันได้บ่เจอได้ก็มาคอมเมนต์ไอ้ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผมนี่ครับผม
เออมัน
พอกันเส้น
หายไปพักแง่ๆนึงอยู่
เดิมนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ไปไสดอก
กลับไอ้ห้ามหน่อยเฮ้าพี่น้อง
ไป ต่างจังหวัด
ไปเที่ยวอุบลมา
ครับคิดฮอดลูกฮอดเมียก็เลยไปเพิ่นว่าให้ไปได้ก็เลยไป
ในรอบจักปีครับ
2 ปีครับ
2 ปีพี่น้องโอ้ยพี่น้อง2 ปีจังได้เมื่อบ้านรอบหนึ่งเนาะ
แม่น
เอาจังไดกับแฟนคลับเฮา
ครับนี่ก็ครับ ฝากแฟนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเราครับ
ครับผมอ่ะลุ้นด้วยกันพี่น้อง
นะแต่มันสิจื้อหนาได้บ่ดอกปลาก็ได้
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าไปตัดสงสารแต่พี่น้อง ลุ้นด้วยกันครับผม
กันยังรักษาเนื้อรักษาตัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ทำหน่อยว่ารักษาเนื้อรักษาตัว
บ่ทันหายยังบ่ทันหายยังหลายอยู่
ห่างกันจากโควิดเลยพี่น้องเอ้ย
ฉีดคนละ2 เข็มแล้วก็ยังอีกอยู่ก็จะว่าเขาว่า อีกเข็มนึง
น้ำไหลแห้งนะครับพี่น้องครับ ลองมึงพี่น้องลองมึง
เอาละ นี่เลย เอาละ
<laughs> จะเด้อ
โดนทั้งคนทั้งหมาแล้ว
โอ้ยเป็นทหารครับ
ไหน
มาเล่นน้ำพี่น้องมาเล่นน้ำ
อะไรว่าน้องแง่บัตร
<laughs> โอ้ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง
โอ้เดือดรุดด้วย เหรอรุนด้วยเหรอ
<laughs> มาครับลุ้นน้ำกันพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ลุ้นกันครับผม บาท ที่สองครับ ว่าสิมานบ่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้บาทที่ดีพี่น้อง สุดแล้วพี่น้องสุดแล้วครับผม ลุ้นกันครับ ดินแล้วพี่น้องดินแล้ว ไอ้หำไปไหน
ซุ่มในแหอยู่
สุดนี่แฮยูนบ่ ครับผม
ว่ามันจะขอพ่อว่าเท่านั้นล่ะ
ลุ้นกันครับพี่น้องครับ มันคุณเหยียบจ้ะ โอ้อยู่พี่ไอ้หำอยู่ นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ
ลูกลูก ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยพี่น้องนี่
โอ้สวยงามเหลืองหุย้
โอ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เหลืองหุย
ใหญ่เลยพี่น้อง
คนหมันคนหมันหมันคือเก่า
มันคือเก่าเนาะไอ้หำเนาะ
คนหมันคือเก่า
เอ้ย นี่ครับผม
ป่ายังจื้อหนาได้อยู่
<laughs> ไป
อุ่นม่วน
โอ้ไว้ ได้เลยพี่น้องแต้มหนึ่งพี่น้อง
แม่เจ้าคือหมันแต่ว่า
อีสานอยู่กรุงคือหมันเถอะมื้อนี้
แม่เจ้าคือหมันเป็นน้ำแม่ไหมนี่
เด้ เดี๋ยวมาดูปลากันแล้ว
เป็นน้ำแม่เจ้าล่ะ ฮะแม่เจ้ามันหมันนะ
โอ้ ไอ้เจ้าพี่ไม่ของตี
ดีครับมาแล้วพี่น้องแต้มหนึ่งพี่น้อง เอาจัดไป
เอาเด้อ
<laughs> นี่ครับ แต่ครับพี่น้องแต้มหนึ่งครับ
เรียน
ท่านมา
เดี๋ยวเรียน
เอาโดนกันต่อพี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นใกล้ แห้งพี่น้องเอ้ย แต่มันมุดเข้าหัวสะพานพี่น้องอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
สดอยู่สดอยู่
ซ่อนอยู่ครับ โดนแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ย แหเปลี่ยนพี่น้อง อุ้ยหมุนหมุนหมุนไปครับ โอ้ยแม่นบ่น้อยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่พี่น้องอยู่หมุน โอ้ยหมุนหมุนหมุนจ้ะโอ้ยเนาะ เฮ้เปลี่ยนอยู่ขึ้นเลยอยู่ขึ้นเลย โอ้ย นี่ครับผม ได้อีกแล้วพี่น้องแต้มหนึ่ง
เป็นนางอย่าง
แต้มที่สองแล้วครับผมนี่ ไว้ เกือบหลุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมแต้มที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลดออกปลดออก ครับผมแต้มที่สองพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง สองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันต่อครับผม ก้นมันมาแล้วพี่น้อง หายตาหายหนวดหายตาไปโอ้ โดนเติบ ยังมีชีวิตอยู่คือเก่า กินฮอดแฟนครับคือเก่าเนาะ
หาอยู่หากินเลย
หาอยู่หากินได้คือเก่าครับผม ลุ้นกันต่อพี่น้อง จวดพี่น้องโอ้ย อ่ะลุ้นกันต่อพี่น้อง
บอกว่า น้ำไปแล้วออกมาหาแห
อ๋อพี่น้องพี่น้องเสื้อขาดพี่น้อง <laughs> เสื้อขาดเสื้อขาด ลุ้นกันต่อครับ โอ้กระโดดพี่น้อง มายังกระโดดไปสิ
ก็ได้แหอยู่เร็วหนึ่ง
เห็นไหม เอาครับผม ไอ้หำหน่อยว่าบอลอยู่ในแหอยู่พี่น้อง ว่าสิ อยู่ว่าพี่น้องเด้อ ตุนจังกันครับผมว่าสิมาอยู่ว่าพี่น้อง ฮึ แม่ ผู้ชายบ่เห็นปลาบ่ โอ้ย บ่เห็นปลาบ่เมื่อกี้นี่โอ้ยปลากี่กระโดดออกจากแหคน นี่พี่น้อง โอ้ ไอ้พี่น้องเอ้ย ปลาคอเลยพี่น้อง เอ้ย โอ้ไอ้หำจับโซ่จับโซ่ให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง พี่น้อง
เออแห ทั้งพูดโอเคแล้ววะ
เฮหมานเฮหมานพี่น้องเอ้ย เอาโซ่ให้พี่น้องมึง ว่าทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ ยกโป้เนี่ยยกโป้เนี่ย ยกโป้เนี่ยนะนี่ครับโอ้รถมือพี่น้อง โอ้ย นี่ครับผมแต้มที่3พี่น้องปลาคอ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย
3-4 ขีด
โอ้ย นี่พี่น้อง
มีอย่าง
พันเดือนทั้งมากเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง
ต้องพูดเรื่องหมันแต่ว่า
3 แต้มแล้ว3 แต้มแล้วพี่น้อง